จังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่พระวิหารหลวงพ่อโต วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมด้วยตุลาการรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสา และประสบนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประกอบพิธีสงฆ์โดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เชิญใบพลู7ใบถวายประธานสงฆ์เจิมใบพลูจากนั้นถวายใบพลู7ใบแด่พระสงฆ์เถราจารย์ โดยมีพระวัชรสิทธิธดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนำพระสงฆ์จำนวน10รูปเจริญพระพุทธมนต์คาถาดับเทียนชัย พระครูอินทสารวิสุทธิ์หรือหลวงปู่เหล็กที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองไฮอำเภอเมืองศรีสะเกษ พระสงฆ์เถราจารย์ดับเทียนชัยเจ้าหน้าที่ประโคมของชัยดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์จากนั้นประธานสงฆ์พรมน้ำพระพุทธมนต์ที่ขันสาครและมอบขันสาครให้ผู้ว่าราชการจังหวัด จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวคาถาตักน้ำและทำการตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากขันสาครใส่คนโทตามจำนวนที่กำหนดแล้วปิดฝาคนโท จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้ร่วมประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์จำนวน10รูปต่อด้วยถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ประธานสงฆ์อนุโมทนาประธานพิธีกรวดน้ำรับพร ในช่วงเวลา 12 นาฬิกา จังหวัดศรีสะเกษได้ตั้งบายศรีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ พราหมณ์ได้เบิกแว่นเทียนจำนวน3แว่น พร้อมกับส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดรับแว่นเทียนจากพราหมณ์แล้ว วักแว่น ที่จุดเทียนเข้าหาตัว3ครั้ง แล้วใช้มือขวาโบกควันไปยังคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะส่งต่อให้ผู้เข้าร่วมพิธีที่อยู่ทางซ้ายมือ เวียนไปจนครบ3รอบ เมื่อครบ3รอบผู้ที่อยู่ลำดับสุดท้ายจะส่งให้พราหมณ์ ผู้ทำหน้าที่เบิกแว่นเทียนถือเป็นเสร็จพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้เชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บรักษาไว้ที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บรักษาที่กระทรวงมหาดไทยในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 ต่อไป ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน